สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี พอตอของลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ อีดำแจ๊นี่มันไม่ยอมจบนะคะ อีปากดำเนี่ย แซะทุกวัน แซะหมด ถามจริงเหอะ มึงหลงรักลุงพลเหรอ กูเห็นแซะจังเลย แซะพี่เขยมึงเนี่ย แซะตลอด บอกว่าไม่จบ ไม่มีการยกฟ้อง จริงเหรอ ปากดำ เอาดีๆนะ ได้ข่าวว่าอยู่ข้างในนี่เยี่ยวบ่อยไม่ใช่เหรอ เดินเยี่ยวไป ไปเดินเยี่ยวมาหลายรอบนี่ นั่งไม่เห็นอยู่สุขเลย แล้วก็มีคนบางคนนะ เวลาเขาถามแล้วก็ตอบไม่ตรงประเด็น ยึกยึกยักยักจนคนก็หัวเราะกันเต็มไปหมดเลย น่าอายอ่ะ ข้างในนะคะ ข้างในนะคะ เอฟ ซี ค่ะ นะ บางคนนะคะ นั่งไม่อยู่เฉยนะคะ เยี่ยวแล้วเยี่ยวอีก เดี๋ยวก็ลุกไปเยี่ยว โอ้โห น่าเวทนา ทำอะไรไว้อ่ะ รู้อยู่แก่ใจนะ ปากดำ กูจะบอกให้ อย่าเอาคอนเทนต์เกี่ยวกับแม่เนี่ย มาทำมาหาแดกเถอะ กูจะบอกให้ เพราะว่ามึงไม่ต้อง save แม่มึง ไม่มีใครเขาไปด่ายายหกร้อยสักคนหนึ่ง นะ ด่าไปก็เป็นแม่ป้าแตน เขารู้ว่าสมควรด่าใคร แต่ถ้าเป็นกู กูจะด่ามึงนี่แหละ นะ ด่าคนอย่างมึง ด่าคนอย่างหน้าไอ้กระหลอยแตก เพราะว่าสันดานมึงสองคนน่ะ มันช่างเลวซะเหลือเกิน เลวทั้งหมดทุกคนในครอบครัวเลยดีกว่า หาความดีไม่มีเลยนะ เอฟ ซี ขนาดเรื่องทองเนี่ย ยังอิจฉาตาร้อน กูถามมึงหน่อยสิอีปากดำ มึงเคยซื้อให้พ่อผัว แล้วก็แม่มึงบ้างหรือเปล่าวันเกิดอ่ะ อ๋อ หรือว่านั่งแต่แดกเหล้า รีเจนซี่ ถูกไหม นั่งแดกเหล้า ตัวเองก็ใช่ย่อย ไปว่าแต่คนอื่นเขาเล่นการพนันติดเหล้าสี่สิบ แต่ตัวมึงอ่ะ แดกรีเจนซี่ อีเวล จริงหรือไม่ เอฟ ซี นะ ทุกวันนี้ไม่ได้เอาเรื่องคดีความมาพูดแล้วนะคะ เป็นเรื่องอิจฉาริษยาภายในครอบครัวของลุงพลป้าแตน ขนาดคนอื่นเขาออกมาด่าหลานคมคมคม แต่พวกมันเอาหลานมาเหยียบย่ำ ไม่เคย save หลาน แต่ไป save ยายหกร้อย ทั้งๆที่ยายหกร้อยไม่มีใครไปด่าเลยสักคนหนึ่ง แล้วก็ตาชอที่เฮียงก็ไม่มีใครด่า แต่ไป save เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อให้ทัวร์ไปลงป้าแตน ถูกไหมคะ เอฟ ซี นะ สร้างกระแส สร้างคอนเทนต์ มึงลองไปซื้อทองให้แม่ผัวมึงมั่งสิ ไม่ใช่ว่ามึงเนี่ยไปเบียดเบียนแม่ผัวมึง แม่ผัวมึงอะนะ เขาใช้หนี้ธกสให้กับมึง เพราะต้องเอาเงินธกสเนี่ยไปดาวน์รถให้มึง ก็ยังเป็นหนี้เป็นสิน แล้วผัวมึงอะมันก็โง่ ให้มึงมาดึงจมูก ไม่มีสมองเป็นของตัวเอง จริงไหมคะ เอฟ ซี เมียให้ทำอะไรก็ทำ ให้พูดอะไรก็ไม่พูดนะคะ พูดนู่นอนุญาตเมียอนุญาตเสร็จถึงจะพูดได้ ใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าคนโง่ เป็นเหยื่อของเมียที่ปากจัดและก็ตอแหล ถูกไหมคะ เอฟ ซี คนเรานะ เป็นผัวเนี่ย จะต้องดูแลครอบครัว ดูแลเอาใจ เอาใจใส่ครอบครัว ดูแลคนที่อยู่ในครอบครัว ดูแลความสุขในครอบครัว ไม่ใช่มาเป็นเบี้ยล่างให้กับเมีย ชั่วๆแบบนี้ จะบอกให้ สั่งซ้ายไปซ้ายสั่งขวาไปขวา เขาสั่งไม่ให้มึงกลับกลับบ้าน มึงก็ไม่ไป ไม่ไปเยี่ยมแม่มึง ถามจริงๆเถอะ มึงมีสมองไว้ทำอะไรวะ หรือว่ามีหัวไว้ตั้งบ่ายเฉย มาให้เมียจุงอ่ะ อยากจะรู้เหมือนกันแหละ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคดีเลยนะคะ เอฟ ซี เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวมันนี่แหละค่ะ เพราะอะไร ถ้ามันไม่มาเล่นลุงพลกับป้าแตนก่อน แล้วเราจะออกมาเล่นไหม ด่าเขาได้ทุกวัน นะ ออกมา save แม่นะคะ ออกมา save แม่ ไม่มีใครไปทำอะไรแม่เลย มึงช่วยกรุณาไปซื้อธงซื้อทองให้แม่มึงด้วยนะ กูจะบอกให้ ไปซื้อทองให้แม่มึงด้วย เออ ออกมานั่ง โอ้โห ออกมานั่งแบบเหยียดหยามเขาบอกว่า โอ๊ย รู้สึกว่าจะภูมิใจจังนะ ที่มึงพูดว่ามึงเป็นดารา เธอเป็นดาราดารา ดาราจากอะไร พวกเธอน่าจะรู้อยู่แก่ใจนะ ก็ใช่ไง ดาราจากอะไรล่ะ แล้วกูถามมึงหน่อย ป้าแตนกับลุงพลต้องการเป็นดาราไหม ต้องการมีชื่อเสียงไหม ก็ไม่อยาก ก็เพราะใครล่ะ เขาอยู่ของเขาเฉยๆ แต่มึงไปใส่ร้ายป้ายสีเขา ทั้งๆที่เขาขึ้นไปตรวจ จี พี เอส กับมึง แล้วกูถามหน่อยว่าผัวมึงไปไหน ได้ข่าวว่าขี่รถไถอยู่บนถนน แล้วพี่ Impossible ก็ไปเจอ กูไม่เห็นมึงออกมาแก้ตัวเลยตรงเนี้ย แล้วใครกันแน่ที่มีรถไถ อย่างที่ตำรวจบางคนบอกว่าลุงพลมีรถไถ มันพูดผิดไง พยายามจะใส่ร้ายป้ายสีเขา ใส่ร้ายป้ายสีกับคนที่เขาไม่ได้กระทำ โยนความผิดที่เขามากี่ปีแล้ว พอเขาบอกว่าเขาดังมึงก็ไปด่าว่าดังเกิดจากลูกมึง เกิดจากน้องผลไม้ มึงถึงได้มีทุกวันนี้ ถามว่าถูกไหม มันก็ถูกนะ เพราะว่ามึงไปใส่ร้ายป้ายสีเขา จน เอฟ ซี สงสาร ถ้าลุงพลไม่ได้ทำแล้วลุงพลถูกประหารชีวิตเนี่ย กูถามว่าใครจะมายืนใครจะมารับผิดชอบในชีวิตของคนบางคนที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีวะกูถามหน่อย แล้ว ใครอีกนะคะ เอฟ ซี คนในครอบครัว เป็นคนใส่ร้ายเพื่อที่จะเอาลุงเข้าคุกเข้าตารางแทนกับคนบางคนที่เป็นคนทำลูกตัวเอง กูไม่รู้นะดาวอังคาร จริงหรือไม่ เอฟ ซี ทำความผิดแล้วไปโยนขี้ให้กับคนอื่น มันทุเรศที่สุดในโลกเลยจริงๆไหมคะ เอฟ ซี ขนาดตำรวจออกมานั่งวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ ยังบอกว่าลุงพลมีรถไถ ลุงพลทำตกรถไถ ใครกันแน่ที่ทำตกรถไถ ลองหันไปดูดีๆสิ และเกี่ยวในกรณีของแม่มึง ยายหกร้อยไม่มีใครเอาออกมาด่าเอาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ แต่ที่มึงพยายามที่จะเซฟแม่มึงเนี่ย ต้องการให้คนไปด่าป้าแตนว่าไม่ออกมาปกป้องแม่ตัวเองนี่คือสันดานเร็วๆของพวกมึง ที่พยายามกระทำอยู่ตอนนี้ มีการบอกว่าป้าดังมาเพราะใคร ลุงดังมาเพราะใคร ยังไม่รู้สำนึกอีก แล้วหมาตัวไหนล่ะ ที่ไปโยนความผิดให้กับลุงพลกับป้าแตน แล้วออกมานั่งพูดว่าเส้นขนเจอหนึ่งเส้น กูถามหน่อย มึงบอกไม่เคยขึ้นเขา แล้วคืนวันนั้นมึงขึ้นไปทำเหี้ยอะไร แล้วหมวยมึงก็คงไปตกอยู่ข้างบนและมึงก็เอาความผิดตรงนั้นมาโยนให้กับป้าแตน หมวยมีอยู่เส้นเดียวนะคะ เอฟ ซี นะคะ หมอยมีแค่เส้นเดียวมันก็เอาออกมาเล่นเป็นคอนเทนต์ว่าเป็นหมอยของป้าแตน ถ้าเป็นหมอยของป้าแตน ป่านนี้ ป้าแตนไม่ถูกประหารชีวิตหรือว่าเป็นจำเลยที่หนึ่งไปแล้วหรือ ถามหน่อยสิแล้วทำไมถึงกลายมาเป็นจำเลยคนที่สอง ถามหน่อย พวกมึงมันเลวอีปากดำมึงมันชั่ว มันชั่วในสันดาน ให้มึงไปดึงหน้าดึงตาพวกเขาก็ไม่มีใครเขาสนใจหรอก มึงเรี่ยไรทุกคนเขาสนใจไหมไม่มี มึงจะไปดึงหน้าหรือว่าตัดคอทิ้งไม่ป้าเขาก็ไม่ได้ไปอิจฉาริษยามึงหรอก นะเห็นได้ข่าวว่าแหมอยากถ้าฉันไปดึงหน้านะ ต้องมีคนดิ้นตายแน่เขาไม่ดิ้นหรอก คนเรานะ ดึงหน้าให้สวยเท่าไหร่แต่สันดานเหี้ยๆอย่างมึงอ่ะมันก็คงจะเปลี่ยนไม่ได้หรอก ถูกไหม เอฟ ซี หน้าตาเปลี่ยนได้ให้สวยขึ้น แต่จิตใจและก็สันดานกมลสันดานมึงมันเปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่าสันดานมึงมันเลวให้หน้าตามึงสวยยิ่งกว่านางงามสาวไทยอีกเอาแต่สันดานของมึงเลวขนาดนี้เนี่ย มันก็เหมือนพวกขยะตัวหนึ่งนั่นแหละกูจะบอกให้ จำใส่กระบาลไว้ด้วยนะ ถูกไหมคะ เอฟ ซี เหยียดหยามคนอื่นเขา ดูถูกคนอื่นเขา ใส่ร้ายคนอื่นเขา กูว่ามึงน่ะไม่ต้องไปดึงหน้าหรอกนะ มึงไปตัดคอทิ้งหรือว่ามึงแดกยาฆ่าตัวตายไปเลยดีกว่า เพราะว่าสันดานเร็วๆอย่างเนี้ย ไม่สมควรจะอยู่ในโลกนี้หรอก เพราะว่ามันเลวมันชั่วเกินไป ถูกไหมคะ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนนะคะ เอฟ ซี วันที่สามสิบเอ็ดนะคะ เราจะไปร่วมฉลองกันนะคะไปเป็นกำลังใจให้กับลุงพล ในการถูกยกฟ้องวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันดีของลุงพล นะคะเป็นวันดีของลุงพล ได้ข่าวมาแว่วๆว่ายกฟ้อง แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนค่ะ